ครับสวัสดีครับผม ครับวันนี้ครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับมาพูดคุยกับสถาบันโรงเรียนกรแก้วซึ่งเป็นโรงเรียนที่ผมเคยเรียนอยู่ที่นี่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆตอนอนุบาลหนึ่งเลยนะครับ ทีนี้นะครับวันนี้ครับผมก็ณปัจจุบันเนี้ยต้องบอกว่าตอนเนี้ยผมได้สร้างเพจขึ้นมาชื่อเพจวิทวิทย์เด็กพิเศษตัวจริงนะครับ แล้วทีเนี้ยครับผมก็ได้ลงรายละเอียดหรือข้อมูลนะครับเกี่ยวกับระบบมอนเตสซอรี่ที่ผมนะครับเคย ศึกษาหรือเรียนที่ โรงเรียนกรแก้วมาก่อน วันนี้นะครับผมก็เลยได้มีโอกาสผมถือว่าผมโชคดีมากเลยครับที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับอาจารย์แล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับที่ ให้โอกาสผมได้มาพูดคุยกับอาจารย์แล้วก็ พูดคุยเกี่ยวกับระบบเกี่ยวกับมอนเตสซอรี่ ตอนนี้นะครับผมอยากจะทราบเหมือนกันว่าณ ปัจจุบันที่ผมณปัจจุบันณตอนนี้ครับกับณ อดีตที่ผมเคยเรียนอยู่ที่เนี่ยระบบมอนเตสซอรี่เนี่ยตอนนี้นะครับมันได้ปรับเปลี่ยนหรือได้พัฒนาเป็นยังไงบ้างแล้วครับ ครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกับอาจารย์กันเลยดีกว่านะครับ
เห็น
เห็นแล้วครับผมคุณพ่อคุณแม่ได้ยินเสียงผมไหมครับ
เห็น ได้เห็นค่ะเห็นค่ะอันนี้คุณแม่อันนี้น้องวิทย์นะคะ
ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมคุณครูปรนนะครับสวัสดีครับน้องวิทย์ครับผมครูปรนครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับแม่กับ
อ๋อ ค่ะ
อ๋อครับผม
น้องเข้าสู่ออนไลน์การเรียนของเรานะครับ
ค่ะ
ได้เลยครับผม
น้องวิทย์เป็นศิษย์เก่าของกรแก้วที่อาจารย์คำแก้วเคยดูแลอยู่อะค่ะแต่น้องวิทย์เป็นเด็กพิเศษอะค่ะคุณครูพอทราบอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ ครับผมทางแอดมินแจ้งผมมาในเบื้องต้นแล้วครับคุณแม่ครับ
ค่ะวิทย์
ครับผมครับสวัสดีครับ คุณครู
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้นะครับ
วันนี้รู้สึกยินดีมากเลยครับที่น้องวิทย์ได้กลับมาเยี่ยมชมโรงเรียนอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อได้ครับยินดีเหมือนกันครับผม <laughs> แล้วเป็นไงบ้างครับตอนนี้สบายดีไหมครับคุณครู
สบายดีครับขอบคุณมากเลยครับตอนนี้ก็ เรากำลังจะเปิดอีก campus หนึ่งตรงแถวซอยอารีนะครับก็จะเป็น campus อีกหลักสูตรหนึ่ง
อ๋อ โอ้
ที่แต่ก่อนที่น้องวิทย์เรียนนี่คือตรงซอยตรงซอยระนองหนึ่งระนองสองใช่ไหม
ตรงนี้เลยค่ะ ซอยละนองสอง
ตรงนี้เลยใช่ไหม
ตรง
ใช่ค่ะ
ซอยระนองสองครับผม
อ๋อ
ซอยละนองสอง
โอเค ครับก็ ตรงซอยระนองสองเนี่ยครับเราก็เป็นโรงเรียนไทยอะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็เป็นโรงเรียนมอนเตสซอรี่3ภาษานะครับสอนภาษาไทยกับอังกฤษเป็นหลักแล้วก็มีสอนภาษาจีนด้วยนะครับ
ไทยอังกฤษโอ้
แต่ว่าตรงอารีเนี่ยก็จะเป็นคนละหลักสูตรกันอันนั้นจะเป็นหลักสูตรโรงเรียนคือตอนนั้นเนี่ยจะจบโรงเรียนนานาชาตินะครับแล้วก็จะเป็นระบบมอนเตสซอรี่เหมือนกันครับแต่ว่า ร่วมด้วยกับระบบ EYFS ของอังกฤษครับก็เป็น Early Years Foundation Stage ของอังกฤษด้วยครับ
อืมค่ะ
อืม ครับผม ได้เลยครับ
ก็ ตอนนี้โรงเรียนเราก็หลายๆอย่างเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะเลยนะครับวันนี้ ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่เดี๋ยวจะได้มาเล่าให้คุณแม่กับน้องวิทย์ เห็นภาพรวมของโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตอนนี้เนี่ยโรงเรียนของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนในมุมไหนบ้างนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
เยี่ยมเลยครับผม
พอดีว่าน้องวิทย์มาทำเพจ วิทวิทย์เด็กพิเศษตัวจริงแล้วคุณแม่เอามอนเตสซอรี่ไปลงใช่ไหมคะแล้วนี่เขาจำได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่าตอนนั้นเด็กมากอะแค่อนุ
ครับ
<laughs> ครับผม
บาลหนึ่งค่ะตอนนี้พอคุณแม่ไปลงก็ปรากฏว่าผู้ปกครองเนี่ยให้ความสนใจเยอะพอสมควร
โอ้สนใจสนใจเยอะเลยครับแล้วจากที่ผมได้ฟังข้อมูลเกี่ยวกับระบบมอนเตสซอรี่มาเนี่ย
ค่ะ
แล้วตั้งแต่ที่คุยกับคุณแม่มาผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยครับผมเดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวค่อยเริ่มคำถามอาจารย์ดีกว่านะครับคุณแม่มีอะไรจะคุยกับอาจารย์ก่อนไหมครับ
ให้คุณครูอธิบายโรงเรียนก่อนเลยดีกว่าค่ะ
<laughs> ได้เลยครับผม
ได้เลยครับเอ๊ะตอนนั้นที่น้องวิทย์เรียนนี่เรียนตอนช่วงอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อะครับ
ก็ช่วงอนุบาลหนึ่งอะครับ แล้วก็เรียนมาประมาณ 1 ปีครับผม
อ๋อ 1 ปีนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ไปต่อที่เซนต์แอนดรูใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใช่
เซนต์แอนดรูนี่คือตรง campus ไหนล่ะครับที่ไปต่อตรง
ติวานนท์ครับผม
อ๋อตอนนั้นยังไม่มีตรงดุสิตใช่ไหมครับ
ของคุณโมนิก้า
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นติวานนท์สาขาติวานนท์ตรงซอยสามัคคีอะค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ พอดีตอนนั้นคุณโมนิก้านี่เขาน่าจะเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนบางกอกพัฒนาค่ะแล้วเป็นคุณครูใหญ่ด้วยอะมั้งคะตอนนั้นแล้วมาเปิดที่เซนต์แอนดรูติวานนท์ แล้วน้องวิทย์เนี่ย
ใช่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 ป้าแมวไหมครับ
อืมไม่ไม่
<laughs> จำไม่ได้
ไม่แน่ใจแต่ว่าเรียกกันว่าคุณโมนิก้าคุณโมนิก้าค่ะ
คนไทยหรือเปล่าครับ
คนไทยเอ้ยไม่ใช่คนอังกฤษค่ะ
อ๋อครับครับ
ค่ะแล้วก็เลยน้องวิทย์ก็เลย พอดีตรงนั้นเขาเพิ่งเปิดน้องวิทย์น่าจะเป็นเด็กคนแรกของโรงเรียนนั้นเลยอะ ตอนนั้นนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ แล้วก็คือเรียนที่เซนต์แอนดรูถึงอายุเท่าไหร่อะครับ
ถึงประมาณป
โอ้
ถ้าเทียบเป็นระบบไทย
จำไม่ได้
น่าจะเป็นปสอง
ปสอง ปสองครับปสองจำได้อยู่
อ๋อปสามปสาม
ปสามปสามไปอีกโรงเรียนอืมปสามปสี่ไป
ค่ะปสาม
อ๋อ
แอดเวน
ค่ะ
ปสี่ไปแอดเวนแล้วครับ
อ๋อไปสอบแอดแวน
ครับผม
ค่ะ
ครับ
แอดเวนตรงไหนนะไอที่มันอยู่แถวแถวตรงเส้นเกษตรนะครับ
อ๋อ
วิภาวดี
ตรงแถว
วิภาวดีอืม <laughs> จำไม่ได้แต่อยู่แถวแถว
ย้ายมาหลายโรงเรียนเหมือนกันค่ะคุณครู
ครับผม
ครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากที่แอดแวนนี่ไปไหนต่อนะครับ
ไปโรงเรียนสาธิตคริสเตียนครับตอนป .5 ถึงป .6 ครับผม
เป็นไบ
หรือ
ครับ
ลิงกัวแล้วค่ะ
โรงเรียนชื่อ GS Global English School ครับ
อ๋อ ครับครับ ครับ
ครับผม
แล้ว แล้วตอนมหาลัยล่ะครับผม
ตอนมหาลัยอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรคณะการจัดการการโรงแรมครับผม <coughs> ของวาเตลเป็น